เอาออกไปแล้วอ่ะ ช่วงนั้นมีไอมากจนอ้วกครั้งหนึ่งด้วยปวดหัวมีน้ำมูกเพลียๆค่ะ <laughs> พิเศษจริงๆนะคุณผู้ชม
นี่ก็เป็นห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย
อันนี้ไม่ได้ว่าใครจะเดินเข้ามาเราเห็นนะ ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สถานการณ์ขอนแก่นเป็นไงบ้างคะ
ขอนแก่นตอนนี้มีคนไข้ยังนอนโรงพยาบาลอยู่2คนที่มีข่าวจากน้ำพองน่ะรักษาแกมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเป็นหนักมาก
อ๋อ
ตอนนี้แกดีขึ้นเยอะเลยอันนี้ก็จะเป็นด่านหน้า
ค่ะ
คอยคัดกรองเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรามาดูว่าอุณหภูมิเราเท่าไหร่
36.3
ซึ่งก็ถือว่าทำให้ลดการมายิงเนี่ยแต่ก็ยังมียิงแบบนี้ก็มีอยู่ลองดูไหม
36.3
โควิดก็ทำให้ทุกอย่างทันสมัยขึ้น
ใช่ไหม อันนี้คืออะไรคะ
ที่วัดความดันคนที่มีอาการแล้วก็มาปั๊บเราจะมามีจุดคัดกรองตรงนี้จุดแยกผู้ป่วยทางเดินหายใจ
การ อ๋อถ้าปกติก็เข้าไปข้างในได้
นะ ใช่ถ้าเสี่ยงสูงมานี่เลย
ห้องตรวจแยกเลย isolation room
ใช่
พออธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะมันคือยังไง
ความดันลบก็คือลมเนี่ยมันจะไหลเข้าไปผ่านตัวเราแล้วก็ดูดออกไปสมมติว่าเราพอมาปั๊บหมอก็จะแหย่จมูกบางทีไอเชื้อโรคมันออกมาปั๊บมันฟุ้งกระจายเครื่องมันจะดูดอากาศออกไปเลย
อ๋อก็คือลมทางเดียว
ลมใช่ไม่มีทางที่จะ
กลับออกมาได้
ไหลออกมาทางติดผู้คนโรงพยาบาลขอนแก่นเราค่อนข้างจะพร้อมตรงนี้เดี๋ยวนี้เราก็จะมีระบบการรับยา
อ๋อ อ๋อ โหเก๋มากเลย
นะอันนี้ก็ต้องเป็นไอเดียที่ว่า
สิ่งประดิษฐ์ที่ทำขึ้นเอง
distancing
social distancing
ใช่ตอนหลังเขาใช้คำว่า physical distancing ก็คือคนกับคนอยู่ห่างกันหน่อย
เก๋เก๋เก๋เลยอ่ะ
จังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยก็มีผู้ใจบุญนะฮะแล้วก็บริจาคให้เราเยอะแล้วเขาเห็นว่าโรงพยาบาลขอนแก่นเราดูแลคนไข้โควิด
ค่ะ
ก็จะมีอาหารบริจาคมาให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับพยาบาลให้กับแพทย์
โอ้ยดีจังเลย
อย่างเงี้ยฮะ
นี่นะคะคุณผู้ชมใบแสดงความประสงค์บริจาคอันนี้นะคะคือคุณผู้ชมสามารถทำได้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ขอนแก่นนะทั่วประเทศไทย
นะ ทุกที่ใช่อันนี้ถือเป็นกำลังใจนะ
ใช่ค่ะ
พวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่าได้กำลังใจอย่างนี้จากภาคประชาชนเนี่ยเราก็มีแรงทำงานจริงๆแล้วความเสี่ยงเนี่ยอย่างห้องที่ผมให้ไปดูเมื่อกี้ห้อง ความดันลดเนี่ยคนที่เข้าไปอยู่เนี่ยไม่มีใครอยากอยู่นะเรามีประสิทธิภาพการดูดดีก็ตาม
Isolation room แต่ก็ยังเสี่ยงอยู่ดี
ก็ยังเสี่ยงอยู่ดี
ดังนั้นกำลังใจสำคัญที่สุดตอนนี้
ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะฮะแล้วเราก็มีกำลังใจสู้ต่อ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูคนไข้ข้างในกัน
ได้ข้างในนี้ <laughs> คนไข้โควิดเหรอคะ
ใช่ ดูไหม
ปลอดภัยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นห้องเดิมของเรานะฮะที่เราทำไว้ก็จะมีคนไข้ตอนนี้โควิดอยู่ที่หนึ่งคน
ที่นี่
เข้าไปดูไหมไป
<laughs>
เข้าได้ไม่เป็นไร
จะดีเหรอ
ให้ดูนิดนึงอันนี้ก็ทีมแพทย์เรากำลังทำงานนะอันนั้นคุณหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องโควิดเลยนะ
ค่ะ
กำลังดู
ทางเดินหายใจ
ประวัติคนไข้ดูอะไรอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีพยาบาลที่เวลาจะเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นห้องข้างในไหมฮะห้องข้างในเนี่ยมีคนไข้อยู่แล้วเราก็ถ่ายทอดสัญญาณคนไข้ออกมาทางห้องกล้องวงจรปิดนี่เรามี3ห้องโดยนี้ตรงนี้เนี่ยเราจะให้เป็นโควิดที่อาการเบาอันนี้ลุงแกอยู่นี่แต่ป้าแกอยู่นู่น
ค่ะ อ๋อแยกกัน
เพราะป้าแกหนักไงในยามปกติเนี่ยโรงพยาบาลนี้มีคนไข้ประมาณ 1,100 คนที่นอนโรงพยาบาล
ค่ะ
ตอนนี้มีโควิดก็ทำให้ลดลงไปบ้างเนื่องจากว่ารัฐบาลเคอร์ฟิวด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
งดขายเหล้าด้วยเนาะก็ทำให้ตีรันฟันแทงกันอุบัติเหตุทางการจราจรลดลงอย่างมาก
ลดลง มันเกี่ยวเหรอคะผอ
เกี่ยวการลดลงเนี่ยรู้เลยว่าสาเหตุของอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากสุรา
สุระโอ้โห
แล้วก็เรื่องของการออกมาสัญจรตอนเคอร์ฟิวเนี่ย
ค่ะ
ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
แค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
ใช่
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่ามันมีผลมาก
ป้าแกนอนอยู่เตียงนั้นตอนนี้เราสามารถรับได้5เตียงตรงนี้คือ ICU ที่เป็นความดันลบ
ICU ที่เป็นความดันลบทุกห้อง
ทุกห้องแล้วมีเครื่องมอนิเตอร์มีเครื่องช่วยหายใจหมดมอนิเตอร์ก็คือเป็นวิดีโอแบบ
ช่วยหายใจ คอยดูตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่ไหมใช่ป้าแกดีขึ้นละ
ลุกขึ้นเดินทำอะไรได้ปกติไหมคะ
แกลุกขึ้นนั่งก่อนตอนนี้
อ๋ออันนี้ต้องแล้วแต่คน
เราเพิ่งจะถอดท่อหายใจแกได้2วันคนไข้ที่รักษากับเราไปนี่ก็หายไปละ4คนเหลือ2คนเนี่ยแต่มีอีกส่วนหนึ่งที่เรายังต้องไปดูก็คือเรื่องของการเอาเชื้อไปตรวจ
ค่ะวันนี้เราจะไปดูกันว่าตรวจ
ซึ่งโรงพยาบาลเราเนี่ยเอาเชื้อไปตรวจเองที่นี่ก็ถือเป็นการครบวงจรเลยโควิดเนี่ยเราตรวจได้หมดอันนี้เจ้าหน้าที่แหละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับที่ทำเรื่องโควิดโดยตรง
หนูมีคำถามคืองงมากว่าทำไมถึงตรวจไม่ได้ครบทุกคนหรือว่าถ้าสมมติหนูอยากตรวจถึงไม่ให้ตรวจ
จริงๆช่วงแรกเนี่ยเป็นเพราะว่าทรัพยากรของประเทศไทยเรามีจำกัดนี่บอกตรงๆเลยว่าช่วงแรกก็เลยทำให้เราเอาคนที่สงสัยจริงๆมาตรวจเพราะกลัวสงสัยจริงแล้วไม่มีน้ำยาให้ตรวจกลายเป็นการแพร่ระบาดเยอะๆแต่ตอนนี้เราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ที่ใครก็ได้เดินเข้ามาอยากตรวจ
ตอนนี้พร้อมแล้ว
เราพร้อมแล้วที่จะให้ตรวจ
หนูพร้อมค่ะ
<laughs> ตรวจไหม
ตรวจค่ะหนูก็สงสัยตัวเองทุกวันที่ตื่นมาติดยังวะ
เดี๋ยวเราติดต่อหมอที่ OPD นะว่าจะมีคนไข้1คนตรวจสงสัยโควิดกลับจากแอฟริกาเมื่อกลางเดือน
คุณผู้ชมจะไกลจะเขาแล้วเกิน ฮัลโหลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะใช่คุณนัชพิมพ์ไหมคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องถอดแมสใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอ้ my god
เราจะรู้สึกเคืองๆนะตอน
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าจะเข้าห้องแล็บจะรบกวนต้องใส่เครื่องคลุมนะคะ
ไป
ได้
แล้วก็เปลี่ยนรองเท้า
ได้ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าพิเศษจริงๆนะคุณผู้ชม ถ้าเป็นปกติหรือว่าคุณผู้ชมแค่สงสัยเนี่ยจะเข้ามาไม่ถึงตรงนี้ แต่ว่าวันนี้เจฟถือว่าพาคุณผู้ชมมาดูเลยว่าเขาตรวจแล้วคุณหมอกับคณะแพทย์เนี่ยเขาทำกันยังไง แล้วโควิดมันเป็นยังไงเธอจะไม่ใช่วุ่นวายกับชีวิตฉัน
ฮะ นี่ก็เป็นห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย
แล้วจะบอกว่าคุณผู้ชมไม่ได้หาดูง่ายๆใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครจะเดินเข้ามาแล้วเห็นนะป่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่ ไป
อันนี้คือชุดที่จะเข้าไปตรวจเหรอคะ
นี่ ใช่
อันนี้คือชุด PPE ใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็น PPE แบบเต็มค่ะ
แบบเต็ม
อันนี้ใช่จัดเต็มก็คือ5 ชิ้น
หนูขออนุญาตนิดนึงนะ อันนี้ชุดทำแลบโดยเฉพาะ
นี่ค่ะเราจะไม่เอาเสื้อผ้าที่เราทำแบบกลับบ้านด้วย
ค่ะ กลับบ้านด้วยโอเค
เสร็จปุ๊บก็เราจะมีชุดหมีข้างนอก
แล้วก็ ชุดหมีอันนี้
ใช่แล้วก็มีชุดกาวกันน้ำ
แล้วชุดกันน้ำอันนี้กันน้ำเผื่อละอองอะไร
ใช่ ทุกอย่างต้องทิ้งหมด
ทุกอย่างต้องทิ้งหมดโอเค
ใช้ครั้งเดียวทิ้งหมดเลยจะมี buddy คอยดูว่าแต่งตัวถูกหรือเปล่าแต่ที่สำคัญที่สุดคือตอนถอดชุด
ค่ะ ใช่เพราะเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วติดเชื้อมาแล้วมือ
อาจจะมีอะไร เดี๋ยวคุณหมอจะเข้าไปทำอะไรคะ
ตอนถอด
ตอนนี้จะไปทำแลบเพื่อสกัด
ทำแลบ
RNA ค่ะ RNA ของเชื้อโควิด
ของเชื้อโควิด
นี่เขาใส่แว่นแล้วนะยังต้องใส่ face shield อีกเนี่ยเห็นไหม
ต้องใส่เฟซชิลอีกค่ะดีค่ะดีค่ะ
ป้องกันการที่เชื้อกระเด็นเข้า
ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นคนบริจาค
ใบหน้า
face shield มาเรา
ถือว่ามีประโยชน์มากๆคุณผู้ชมที่เจฟฟี่เคยสอนเอา
มีประโยชน์นะครับ
มาบริจาคได้นะ
แล้วก็ถ้าเข้าไปในห้องนี้ต้อง N95
เนี่ย
N95 ค่ะ
ซึ่ง N95 เนี่ยกำลังขาดเพราะอเมริกาไม่ส่งออก
แล้วคิดดูว่าคุณหมอกับพยาบาลที่ต้องอยู่ชุดนี้ทั้งวัน
ร้อนขนาดไหน
แล้วไม่ใช่จะปวดฉี่นี่จะไปฉี่เลยง่ายๆนะ
ได้เลยค่ะต้องดูแลตัวเองมาจนเสร็จกระบวนการที่จะเข้าห้องนี้ได้
จนเสร็จเลยโอ้โห
แม้แต่รองเท้าเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นบูท
เป็นบูธทุกอย่าง
ใช่ นี่เราตรวจจริงนะเนี่ย
อันนี้ตัวจริง
ใช่ค่ะเป็น
เพราะฉะนั้นเราหลบเถอะ
ๆหลบเพอไปค่ะหนูวิ่งค่ะหนูกลัวค่ะ
ก็มันต้องปิดประตูสองชั้น นี่ของจริง
นี่คืออาวุธ
ที่เราเก็บมาตั้งแต่เมื่อเช้ากับเมื่อคืน
มีสัญลักษณ์เลยดูแล้วรู้เลยว่าต้องระวังเป็นพิเศษ ของพิเศษ
อ่ะไปเชิญ แล้วเขาก็จะส่งทางหน้าต่างนั้น
อ๋อ ใช้เวลานานไหมคะแบบนี้
โอ้นานค่ะ เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงโอ
3 ชั่วโมง
เป็นชั่วโมงแล้ว
้
ขึ้นไป
ก็
ต่อหนึ่งตัวอย่างเหรอ
อันเนี้ย
ใช่
คะแสดงว่าพี่หมอที่เข้าไปเมื่อกี้ต้องอยู่ในห้องนี้เป็นชั่วโมงเลย
ใช่
ชั่วโมง
เตรียมตัวเตรียมใจพอสมควรก่อนที่จะเข้าห้องนั้น
ก่อนจะเข้าไปอ๋อ
ขั้นตอนก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ
ผอ.คะอันนี้คือเป็นเทคนิคการแพทย์
ใช่ฮะ
เด็กๆที่ดูอยู่อยากเป็นเทคนิคการแพทย์ก็จะมาอยู่
แบบนี้
ทำงานในที่นี่
ใช่ใช่นี่นักเทคนิคการแพทย์ทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่ก็จะมีหลายแผนก
ก็คือ อันนี้เครื่องอะไรอะคะ
นี่เขาจะดูด
พอใช่
ความชื้นจากอากาศขึ้นไป
ความร้อนออกไป
นี่มันเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเลยนะ
อ๋อเป็นหุ่นยนต์เลยใช่ไหมคะ
ตัวนี้ก็จะมีกระสวยครับ
ก็สวย
จากของผู้ป่วยเนี่ยเขาจะเจาะเลือดแล้วก็ส่ง
วิ่งมาจากตึกนู่นน่ะมันจะวิ่งมาทางเนี้ย
30 วินาที
อันนี้คือเป็นส่งมาทางท่อ
ใช่ ส่งมา
ทางเข้า
โอ้โหไฮโซมาก
ท่อนี้เลย เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่อัตโนมัติที่ไปปั่นเลือด เปิดฝาดูดซีรั่ม
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะมาเครื่อง2เครื่อง3เครื่อง4เขาเรียก
แล้วก็
automate คืออัตโนมัติหมดเลย
automate อัตโนใส่ปุ๊บทำงานเอง
ปุ๊บ 8 นาที
8 นาทีเรียบร้อยผลออก
ผลออก วิ่งมาทางสายพานพวกเนี้ย วิ่งมา พวกนี้ก็จะเป็นแบบบางตัวตรวจอันนู้นอันนั้นถ้าตัวไหนที่เขาไม่ได้ตรวจเนี่ยเขาก็จะ skip ไปก็จะวิ่งผ่าน
แล้วเรามีวิธีดูมอนิเตอร์ว่าตอนนี้ผลเราเป็นยังไง
ค่ะ
เราก็จะดูที่หน้าจอค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวแปลว่าผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เสร็จแล้ว
พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์หมดเนี่ย
ค่ะ
บังคับด้วยแขนกลหมดเลย แกะไม่ได้นะ มีน้ำยากำลังทำงาน
อย่าเพิ่งเปิดฝานะ <laughs> แล้วก็ผลก็จะออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะวิ่งเป็นระบบคอมพิวเตอร์วิ่งไปให้ทางหมอเขารู้เลยที่ปลายทาง
ผลออกมาแล้วนะ
ออนไลน์ไปเลยค่ะ
คือหนูต้องถามก่อนเพราะว่าเป็นตัวแทนของประชาชนทีนี้มาตรวจเนี่ยขั้นตอนอย่างที่เราได้ดูไปเมื่อกี้มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างอะคะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่เข้าข่ายหรือคนที่เป็นสงสัยจริงๆเนี่ยรัฐบาลเราให้ฟรี ถ้าคนที่ไม่มีความเสี่ยงใดๆ แต่อยากจะตรวจเราอาจจะต้องขอค่าใช้จ่ายนิดนึงนะฮะเพราะว่าทุกอย่างมีต้นทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเรายังไม่ได้กำหนดราคาแต่ที่คุยกันเบื้องต้นนี่ก็ประมาณ 3,000 บาท
แล้วก็รอผลนี้กี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมง
เพราะว่าขั้นตอนที่เราจะไปดูในห้องแลบแล้วเนี่ย3 ชั่วโมง เราเผื่อไว้นิดนึง
ค่ะ
นะฮะ
แล้วอันนี้คือกลับบ้านได้เลยไหมคะหรือว่าหนูต้องรอที่นี่กลับบ้านได้เลยแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะโทรมาแจ้ง
กลับบ้านได้เลย กลับบ้านได้เลย แต่จะให้ดีที่สุดก็คือเราควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปสัมผัสคนเยอะ
ค่ะ
เผื่อผลมันเป็นบวก
เผื่อผมเป็นบวก
<laughs> ครับผม
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้หนูคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ผอ.ฝากนิดนึงว่าเนี่ยคนขอนแก่นก็ดูเยอะคนทั้งประเทศเลยอยากจะฝากอะไรที่ให้คนไทยได้ทราบอะคะ
ครับก็จริงๆโรคนี้เป็นโรคใหม่ แต่การที่รู้จักโรคนี้ให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะฮะออกจากบ้านก็สวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็อยู่ห่างกันนิดนึง 1-2 เมตร แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ
ล้างมือบ่อยๆสำคัญมาก ค่ะแล้วก็เรื่องการบริจาคล่ะคะ
ครับผมก็โรงพยาบาลขอนแก่นเรามีมูลนิธิท่านสามารถที่จะบริจาคผ่านทางมูลนิธิโรงพยาบาลขอนแก่นซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่ชั้น 1 อาคารสิรินธร
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่ท่านจะบริจาคหรือว่าอาหาร
หรือว่าอาหาร หรือว่าเครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเราก็จะมีสื่อเรื่องของเลขบัญชี ถ้าท่านจะโอนเงินเข้ามาก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวเราขึ้น
สามารถลดหย่อนภาษีได้1 เท่านะฮะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรายละเอียดให้คุณผู้ชมแล้วมีอะไรอีกไหมคะอยากฝาก
ก็ชาวโรงพยาบาลขอนแก่นทุกคนนะครับสู้ฮะสู้เพื่อพวกเราเจ้าหน้าที่เรามีขวัญกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมถึงแม้เราจะโดนกักตัวไป88
สู้
คน
88 คน
เป็นคนของโรงพยาบาลขอนแก่น36 คนแต่คนอำเภอน้ำพองอีก50 กว่าคนเนี่ยหลังจากที่สัมผัสกับเชื้อกับผู้ป่วยเนี่ยแต่เราก็ยังไม่ท้อถอยทุกคนมีกำลังใจดี
ค่ะ
และวันที่ 28 เนี่ยจะครบกำหนดการที่เขากักตัวก็จะกลับมาสู่การทำงานปกติ
ปกติค่ะ
นะครับอันนี้ก็ขอให้มองเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเป็นคนธรรมดานะฮะไม่ใช่คนมีเชื้อถ้าเกิดเขาไปซื้อข้าวซื้อของแต่งชุดพยาบาลไปท่านไม่ต้องตกใจนะครับเราดูแลอย่างมีคุณภาพอย่างที่เห็นแล้ว
เพราะดูแลตัวเองดี ใช่
เราต้องใส่ชุดใส่อะไรเพื่อที่จะป้องกันเชื้อนะเพราะว่าพยาบาลก็ไม่มีใครอยากเป็น
ค่ะ ไม่มีใครอยากติด
โควิด ไม่มีใครอยากติด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองสำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอความกรุณา
เราจริงๆคือ เราต้องให้กำลังใจกันและกันค่ะเพราะว่าที่อยู่ทางบ้านก็เครียด
ครับผม เครียดนะฮะ
หนูอยู่มาเดือนหนึ่งหนูก็เครียดส่งกำลังใจส่งสิ่งของอุปกรณ์ทางการแพทย์อาหารเครื่องดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่และบริจาคเงินมาได้คือให้โรงพยาบาลได้ไปซื้ออุปกรณ์มาเองถ้าคุณผู้ชมหาไม่ได้ก็สามารถบริจาคเข้ามาได้เลย
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ที่มูลนิธิโดยตรง
ใช่ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะผอ.ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้ขอบคุณค่ะ เรามาดูกันว่า isolation room negative pressure ความรู้สึกอยู่ในห้องมันจะเป็นยังไง เราจะรู้สึกได้ไหมอ๋อ อันนี้คือที่ดูดนะคะ ดูดหนูออกไปเลยค่ะ อันนี้ต้องรอคุณหมอ ตอนนี้คือเจฟก็อยู่ข้างใน ห่างไกลกับคุณผู้ชมมากเลย คุณผู้ชม คุณผู้ชม เมื่อไหร่คุณหมอจะมา